안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าในวันนี้ตอนนี้นะครับ LISA เดินทางจากเกาหลีใต้ไปแล้วนะครับทุกคนไปยังปารีสนั่นเองเพื่อเดินทางไปร่วมงาน CELINE สุดท้ายก็เป็นจริงนะครับ ฝันก็เป็นจริงแล้ว หลังจากที่ Blink แต่ละคนเนี่ยฝันกันมานานแล้วก็ลุ้นกันมานานนะครับว่า LISA จะเข้าร่วมงาน CELINE ครั้งนี้หรือเปล่า สุดท้ายเนี่ย LISA ก็เข้าร่วมจริงๆนะครับทุกคนได้เจอกันแล้วแน่นอนวันนี้ลุคสนามบินของ LISA ก็มาแบบว่าเท่มากๆเลย กับเสื้อแจ็คเก็ตที่มีความเป็นแบบว่าเสื้อบาสเกตบอลหน่อยๆนะครับพร้อมกับทรงผมที่ในตอนแรกเห็นแบบตกใจมากๆเลยนึกว่า LISA นั้นตัดผมสั้นอีกแล้ว จริงๆแล้วเนี่ย LISA เขาแค่เก็บผมไว้ด้านในเสื้อเท่านั้นนะครับแต่ว่าลุคนี้เนี่ยคือดีมากเลยจริงๆ กางเกงยีนเสื้อดำแล้วก็มีแจ็คเก็ตคลุมด้านนอกพร้อมกับทรงผมที่แบบดูเท่มากๆ LISA ของเราเนี่ยเดินมาที่สนามบินแบบเท่มากๆเลยโบกมือทักทายแฟนๆแล้วก็สื่อมวลชนที่ไปรอที่หน้างานแบบน่ารักมากๆเลยนะครับในเรื่องความใส่ใจแฟนคลับแล้วก็ใส่ใจทุกคนเนี่ย LISA ก็คือยืนหนึ่งสุดๆ ไม่ปล่อยให้ทุกคนต้องเรียกหรือว่าต้องรอนานเลย ทักทายทุกคนเท่าที่จะสามารถทำได้เป็นอะไรที่น่ารัก และก็เป็นคนที่ใส่ใจแฟนคลับอันนี้คือดีมากจริงๆแฟนๆก็บอกว่ารัก LISA รักแบบไม่รู้จะรักยังไงแล้ว จากที่หลายๆคนเนี่ย ลุ้นกันมาซ้อมกรี๊ดกันมานะครับ เอารูป LISA จากสนามบินเก่าๆเนี่ยมาลงแล้วก็บอกว่ารอกรี๊ดซ้อมกรี๊ดกันไว้แล้ว วันนี้ไม่ต้องซ้อมแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องซ้อมแล้วนะครับ เพราะว่า LISA เข้ามาจริง ๆ แล้ว เดินทางจากเกาหลีใต้ไปแล้วนะครับทุกคน ลุคนี้คือเท่มากเลยจริงๆนะครับ ใครที่ติดตาม LISA หรือว่าติดตามในทวิตเตอร์ตอนนี้อยู่ ชอบลุคของ LISA กับงานไปสนามบินครั้งนี้หรือเปล่ามาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ แล้วมารอดูกันว่าเมื่อ LISA ถึงที่ปารีสแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง จะต้อนรับกันยิ่งใหญ่ขนาดไหน และในงาน CELINE ครั้งนี้ LISA ของเรานั้นจะสร้างปรากฏการณ์อะไรใหม่ๆ สร้างตำนานอะไรใหม่ๆ แล้วก็จะเป็นที่เลื่องลือเป็นไวรัลกันมากแค่ไหนมารอติดตามกันได้เลย เดี๋ยวเรามาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันตลอดเลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว ต้องขออภัยเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ข้างนอก แล้วก็พอดีเห็น LISA เนี่ยอยู่สนามบินพอดีก็เลยรีบมาแชร์ข่าวให้ทุกคนได้รับทราบกัน ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ